สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ถึงคิวของชาวราศีธนูดูดวงความรักประจำเดือนเมษายน 2566 นะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันที่กดคำว่าเพิ่มเติมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ ยินดีต้อนรับนะคะ เพื่อนๆที่รักทุกคน ส่วนใครที่นะคะอยากจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID นะคะ ใครอยากจะจัดเลขมงคล เลขมงคลช่วยอะไรบ้างล่ะคะหมอแจน เสริมดวงความรักการงานการเงินโชคลาภนะคะ บางคนไม่เคยถูกหวยก็ถูกนะคะ ถูกลอตเตอรี่ บางคนไม่มีคนอุปถัมภ์นะคะ บางคนตกงานไม่ได้งานนะ ก็จะได้งาน การจัดเลขมงคล 599 บาทเท่านั้นเองนะคะ เอาละค่ะ ใครสนใจก็แอดไลน์ ID มา ไปดูรีวิวในช่องชุมชนก็ได้นะคะ มีรายละเอียด บางคนได้แต่งงานกับชาวต่างชาติไปสำหรับใครที่จัดเลขมงคลสำหรับหาความรักหาแฟนชาวต่างชาติ ใครอยากจะคุยกับหมอแจนนะคะ เพื่อปรึกษาดวงความรักปรึกษาอะไรก็แล้วแต่นะคะ 30 นาที 990 บาท 2 ชั่วโมงนะคะ ราคา 2,000 บาท เราจะแบ่งนะคะ จะแบ่งในการคุย เอาราคาเดือน เมษายนราศีธนู ลัคนาธนู ถ้าใครเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยที่คิดว่าดูช anel นี้แล้วตรง ก็สามารถรับชมได้ กดคำว่าเพิ่มเติมนะ มีรายละเอียดนะคะ ทุกคนที่เข้ามาใหม่ ขอไพ่10 ใบนะ สถานการณ์ที่คุณจะเจอเดือนเมษายนนี้ ความรักความสัมพันธ์ มีพลังงานชาวราศีกันขึ้นมานะ คนคนนี้อาจจะดูมีความน่าเชื่อถือนะคะ มีความดูมีความรู้ คุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนสไตล์นี้นะ เดี๋ยวนะ อ่ะไพ่ใต้สำรับนะคะ คนที่เขามีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ เขาบอกว่าเป็นโชคชะตานะคะ เป็นระยะทางในการเดินทางมีพลังงานชาวราศีกรกฎขึ้นมานะคะ กรกฎนะ กรกฎานะคะ กรกฎ ความต่างนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่ายังไงอะ ราศีธนูตัวคุณอาจจะรู้สึกว่า เวลามีความรักมีความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ในความสัมพันธ์ที่คุณคนที่คุณกำลังเจอเนี่ยนะเขามีโลกส่วนตัวสูง คุณนึกว่าคนคนนี้ จะเป็นคนที่จะสามารถ เขาเรียกยังไงอะพรหมลิขิตนะพรหมลิขิตหรือโชคชะตาทำให้คุณได้เดินทางมาแล้วก็พบเจอกับคนคนนี้นะคะแต่นะคะความรักความโรแมนติกที่คุณคาดหวังนะคะมันเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ หาคำตอบให้กับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณมีความเครียดวิตกกังวลเพราะคนคนนี้ นะคะไม่ได้เขาไม่กล้าแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกความโรแมนติกทั้งที่คุณนะคะจะบอกว่าคุณดีกับเขานะดูแล take care เอาใจใส่ เขาจะยึดถือตัวตนของเขาเป็นหลักใหญ่นะคะกลัวผู้คนที่จะเข้ามาตัดสินตัวตนของเขาเขาจะเสียหายถ้าเขาคบกับคุณหรือมีแฟนมีอะไรก็แล้วแต่มีความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มาทำให้คุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์นี้โชคชะตาเล่นตลกกับคุณแน่เลยนะคะคุณพยายามแล้วแหละในความรักความสัมพันธ์นี้ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกเครียดวิตกกังวลและหวาดกลัวหวาดระแวงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณกลับมาอยู่กับตนเองและ กลับมาอยู่เงียบๆในพื้นที่ของตัวเองนะคะคุณคิดว่าถ้าความรักครั้งนี้มันไม่เป็นความสุขคุณอยากได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณอยากได้คนที่พร้อมที่จะโฟกัสมาที่คุณคุณไม่อยากได้คนที่มีโลกส่วนตัวสูงยึดถืออะไรที่เป็นแบบเก่าๆเดิมๆอาจจะมีศาสนาประเพณีและวัฒนธรรมที่เป็นตัว เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นตัวที่ กั้นความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะกั้นความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณรู้สึกว่ามันเหมือนว่าเราไม่ได้รับความรักไม่ได้รับการเติมเต็มนะคะจากคนคนนี้คุณรู้สึกปกติคุณก็ไม่ค่อยได้รู้สึกกับใครง่ายๆหรอกแต่คุณมารู้สึกมี passion กับคนคนนี้โดยที่ เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะคะ สถานการณ์ที่คุณเจอเนี่ยมันเหมือนคุณอดทนในระยะทางที่เดินทางอ่ะมันมีการเดินทางเกิดขึ้นในระยะทางเขาไม่เคยแสดงออกซึ่งความรู้สึกที่โรแมนติกอะไรกับคุณเลยนะคะทั้งที่คุณรู้สึกเหมือนว่าคนคนนี้แหละคงเป็นคู่คุณเป็นความรักทางชีวิตเป็นความรักทางจิตวิญญาณ เขานะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองเพื่อยอมรับหรือมีคุณในความสัมพันธ์นะแบบคุณกลัวแล้วล่ะตอนนี้คุณกลัวกับโชคชะตาคุณกลัวกับ ความสัมพันธ์กับคนคนนี้คุณไม่ได้อยากไปต่อเพราะคุณรู้สึกว่า เขาเรียกว่ายังไงอะมันเหมือนแบบว่าเราอะอยากมีความรักความสัมพันธ์แต่คนคนนี้คงไม่พร้อมที่จะมีความรักไม่พร้อมที่จะมีคู่รักเขาคงอยากอยู่แบบ อยากอยู่แบบในแบบที่เขาเป็นโดยที่ไม่ได้มีเราได้ คุณกำลังรู้สึกแบบนั้นนะคะคุณบอกว่าโชคชะตามันเล่นตลกกับฉันอีกแล้วทำไมถึงทำให้ฉันได้เจอกับคนคนนี้ ทำให้ฉันได้เจอกับผู้ชายคนที่รู้สึกเหมือนว่า เขาไม่ได้อยากมีความรักอะและโชคชะตาให้ฉันไปรู้สึกกับเขาทำไมหรืออะไรแบบนี้นะคะคุณกำลังรู้สึกแบบนั้น ให้ฉันไปมี passion กับใครวะกับคนที่ไม่สมควรไปให้ความรักไม่สมควรไปรู้สึกอะไรแบบนี้นะคะ เป็นแบบ <laughs> โชคชะตาเล่นตลกกับ Empress นะในความรู้สึกของชาวราศีธนูนะ มันเป็นเรื่องเครียดวิตกกังวล ความเสน่หาหรือความโรแมนติกหรืออะไรเนี่ยคุณไม่เคยได้หรอกนะคะมันเหมือนคุณพยายามทำความรักความสัมพันธ์ในกับคนคนนี้มาสักพักมาสักระยะหนึ่งแล้วคิดว่าอุปสรรคและปัญหามันน่าจะคลี่คลายนะคะหมอเชื่อว่าบางคนนี้เกิน 8-9 เดือนหรือเกินเป็นปีอะไรแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนว่า รอเวลารอไปรอไปก็ยิ่งมีแต่ความเครียดความกดดันมองไม่เห็นคำตอบในเรื่องความโรแมนติกเขาไม่ได้โทรหาเขาไม่ได้บอกรักเขาก็ทำตัวของเขาเหมือนเดิมปกติเหมือนเดิมเขาไม่ได้โฟกัสมาที่คุณคนเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันไม่เป็นไปตามที่คุณคิด คุณรู้สึกว่าเหมือน คุณกำลังคิดว่าตัวคุณเองเนี่ยกำลังจะเสนอตัวให้ใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่ได้อยากจะแต่งงานอะไรแบบนี้นะคุณก็เลยรู้สึกแบบช่วงนี้เหมือนนอนไม่หลับ แล้วก็หาทางออกไม่เจอด้วยกับ มันอาจจะเป็นความเชื่อของคุณเองว่าพบเจอคนนี้เป็นรักแรกพบหรือเป็นโชคชะตาเป็นพรหมลิขิตเป็นความรักคู่รักทางจิตวิญญาณหมอว่าให้คุณเขาเรียกว่าอะไรอะลบล้างความเชื่อ ของคุณออกดีกว่านะคะ นะ เพราะว่าบางครั้งในความเชื่อเราอาจจะเป็นคนที่หลอกตัวเองอยู่หรือความเชื่อนี้ความเชื่ออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเก่าแก่เดิมๆหรืออะไรก็แล้วแต่เราอาจจะ เชื่อแบบผิดหรือเราอาจจะโดนหลอกมาตลอดในชีวิตเราในสิ่งนี้อะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์มันจะใช้ความเชื่อเป็นตัวนำทางไม่ได้มันต้องใช้การกระทำสิ่งที่จับต้องได้การ action นะคะนะมันไม่ได้ใช้ที่แบบในจินตนาการความรักความรู้สึกหรือ คิดว่าต้องใช่มันจะใช่อะไรแบบนี้ไม่ใช่มันเหมือนเราซื้อหวยนั่นแหละเราน้อยครั้งที่เราจะถูกรางวัลที่หนึ่งส่วนมากเราจะทำไมคะ นะโดนกินจะมากกว่าอะไรประมาณนี้เนี่ยความสัมพันธ์คล้ายๆแบบนี้สิ่งที่คุณเจอนะ เอาล่ะเดี๋ยวขอดูไพ่แนะนำหน่อยจักรวาลหรือไพ่อยากจะบอกอะไรชีวิตความรักของชาวธนูนะเห็นไหมคะเนี่ย คุณบอกว่าการรอคอยมันจะเนิ่นนานไปแค่ไหนนะอยู่ในสถานการณ์ที่ความรักความสัมพันธ์ที่จับต้องไม่ได้นะคะ เลข7กับเลข7นะคุณอดทน คุณอดทนความรักบางครั้งดูเหมือนเป็นตัวเลือกหรือทางเลือกหรือมีคนเข้าหาเขาเยอะแยะมากมายในสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะ นะเสียใจเศร้าเสียใจไม่เป็นไปอย่างใจนะคะเสียความรู้สึกนะคะ คุณเสียความรู้สึกมากด้วย แล้วคุณก็เสียใจบางพลังงาน คุณอาจจะไปรู้ว่าเขาอะนะคะคุยกับคนอื่น คนคนนี้น่าจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาที่แบบเป็นจุดศูนย์กลางของสถานที่ใดสถานที่หนึ่งตรงนั้น และคนอื่นก็เข้าไปหาเขาเยอะแยะมากมายในการติดต่องานในการศึกษาเรียนรู้หรืออะไรก็ได้นะคะ คุณได้รับคำตอบ The Sun มาแล้ว นะคะคุณอาจจะได้คำตอบแล้วว่าการรออยู่ตรงนี้เนี่ยนะจนกลายเป็นคนแก่ไปแล้วเนี่ยนะคะต้นไม้ต้นนี้กลายเป็นคนแก่แล้วนะมันความรักจับต้องไม่ได้อยู่ในห้วงฝันจินตนาการ ความสัมพันธ์ออนไลน์ก็ได้ หรือถ้าเจอตัวแล้วก็คือตัวเลือกทางเลือก และในท้ายที่สุดคุณก็ต้องเสียใจ เพราะคุณมีพลังงานที่ทำไมคะเหมาะสมที่จะเป็นคนรักคนที่หนึ่งเป็น Empress นะคะมีคุณค่าเพียงพอที่ฉันจะรักตัวฉันเองและฉันมีดีพอที่คนอื่นจะเลือกฉัน ถ้าความรักครั้งนี้ไม่ดี คุณตัดสินใจนะคะ คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองนะเหมือนคุณได้คำตอบอ่ะเพราะ The Sun ขึ้น แสงสว่างมาแล้ว คุณรู้นะคะว่า ตัวฉันนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นธนูผู้หญิงหรือผู้ชายราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือคุณจะเป็นผู้ชาย คุณรู้สึกว่านะความสุขอ่ะฉันนะคะไม่จำเป็นจะต้องให้ใครเข้ามาหาฉัน หรือไม่จำเป็นจะต้อง มีครอบครัวมีผัวมีเมียมีลูกหรืออะไรประมาณนี้นะคะ10ถ้วยเนี่ยฉันก็มีความสุขได้ คุณมาเป็น9เหรียญคุณได้คำตอบเหมือนว่าเดือนเมษายนเนี่ยคุณตัดสินใจแล้วว่า เวลาที่เราอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบดูเป็นพิษ ดูเสียใจดู toxic ดูหาทางออกไม่เจอเครียดวิตกกังวลเหมือนจะเป็นไบโพล่าเลยเนี่ยนะคะ และนะคะทำไมคะ เราไม่มีความสุข เมื่อก่อนเราไม่ได้อยากมีแฟน เราไม่ได้อยากมีความรัก เราไม่ได้เจอเขา เราไม่ได้เจอคนคนนี้ เราเป็นตั้ง9เหรียญแน่เห็นไหมคะ9เหรียญคือทำไมคะ คนที่โสด คนที่ไม่ก็ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะ คุณมีความสุข คุณอยากซื้ออะไร คุณอยากกินอะไร คุณอยากทำอะไร คุณทำได้หมด เห็นไหมคะ คุณมีพลังงานที่เชื่อมั่นในตัวเอง พอคุณอยากเป็น Empress หรือคุณเจอคนคนนี้ คิดว่าโชคชะตาจะนำพาความโรแมนติกมาสู่หัวใจคุณ มันกลับมาทำให้คุณยุ่งรู้สึกแปดดาบเหน็บหนาว เจ็บปวด เครียด กลางคืนนอนไม่หลับ พอคิดถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือคนนี้ที่คุณไปรู้สึกกับเขานะ มันเป็นสิ่งที่เจ็บปวด มันเป็นสิ่งที่เจ็บปวด เราเหมือนเราไปรักใครสักคนที่ไม่สมควรรักอะไรแบบนี้นะคะ และทำไมคะ เรามีคุณค่าตัวของเรา เหมือนเรากำลังด้อยค่าเรา เหมือนกำลังใส่ตัวเราใส่พานถวายเขา แต่เขาไม่เอา คล้ายๆแบบนี้ คุณเจ็บปวดหัวใจที่คุณทำไมต้องเป็นแบบนั้นในตอนนั้นนะคะคุณก็เป็นคนที่ดูดีโดดเด่นนะคะ มีความสุขได้ด้วยตนเอง ทำไมจักรวาลเล่นตลกอะไรกับคุณหรอ ทำไมนะ คุณโสดมานาน หรือคุณอาจจะเป็นม่ายมาตั้งนานแล้วก็ได้ ไม่เคยเปิดใจ คุณไปสถานที่นี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการทำงานหรือการไปศึกษาต่อ การไปเข้าคอร์สอะไรช่วงสั้นๆ และคุณก็สึกไปรู้สึกดีกับคนคนนี้เฉยเลย นะคะ มันเหมือนมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้เขาเป็นคนคนนี้แหละที่ฉันรอคอยมานานแสนนานแต่มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการ นะคะเขาเลือกตัวของเขาเองเขารักตัวเขาเองตอนนี้คุณได้คำตอบนั้นแล้วมันกระจ่างในใจแล้วแสดงว่าเรื่องนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาสักพักสักระยะหนึ่งใหญ่ๆแล้วนะเดือนเมษายนเนี่ยหมอเชื่อว่าคุณนะคะจะกลับมามั่นใจในตัวเองมารักตนเองแล้วมามองเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วจะเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะทำไมคะ7ถ้วยมาจักรวาลบอกว่าทำไมคะ7ถ้วยเนี่ยเราก็สามารถที่จะพบเจอใครหลายคนก็ได้นะคะเราไม่จำเป็นจะต้องโฟกัสที่ใครคนใดคนหนึ่งคนเดียวเนี่ยเห็นไหมคะเราเป็น The Sun นะเห็นไหมคะเราต้องเห็นคุณค่าในตัวเราเองถ้าเราไม่มีแฟนหรือไม่มีความรักคุณก็คิดว่าคุณก็อยู่ได้นี่ธนูเห็นไหมคะเนี่ยเงิน9เหรียญเนี่ยเห็นไหมคะขาดไปแค่เหรียญเดียวเราไม่ได้ตาย เห็นไหมคะพอเราจะมีความรักปุ๊บเราต้องการแค่1เหรียญนั้นเรายังไม่ได้เลยอ่ะ เห็นไหมคะ คนคนนี้นะแบบว่ายังไงอะ เกี่ยวข้องกับงานมากกว่านะคะเขาคงจะพูดคุยกับคนหรือทำพลังงานที่ทำกับคุณหรือ action กับคุณอย่างเงี้ยกับทุกคนที่ดูจิตใจดีคุณอาจจะใจดี take care ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากได้อะไรเหมือนคล้ายๆแบบ ประเคนบรรณาการไหมในสิ่งที่คุณอยากจะดูแลเขาประหนึ่งว่าเราเป็นเมียเขาไปแล้วดูแลเขาดี take care ให้ความรักความรู้สึกแต่เขาให้อะไรเรามาล่ะได้แต่ความเสียใจ นะคะตอนนี้คุณเหมือนแบบ สว่างอะคล้ายๆเหมือนแบบคุณตื่นรู้คุณตระหนักรู้ แสงสว่างในใจคุณอะมันเหมือนแบบฉัน ทำร้ายใจตัวเองไปทำไมฉันทำร้ายใจตัวเองไปทำไมเนี่ยโดยที่มันเหมือนว่าเรากำลังหลอกความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคนนั้นโดยที่หารู้ไหมว่าเรากำลังทำร้ายตัวเอง เราเครียดนะคะลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้อะไรอ่ะ นะคะคุณก็เลยเดือนเมษายนเนี่ยคุณก็เลยรู้สึกว่าคงจะพอ ฉันทำให้ตัวเองเสียใจพอแล้วฉันไปคาดหวังกับใครวะเนี่ยนะคะ ไปรักคนที่ไม่สมควรรักคุณเอาหัวใจที่บอบช้ำของคุณกลับคืนมานะคะคุณจะเริ่มต้นกับตัวคุณเองใหม่แล้วก็จะมีความสุขนะอาจจะออกเดินทางท่องเที่ยวหรือทำไมคะ มาแบบดึง energy คุณอะ มาเป็นคนเดิมที่ก่อนคุณจะเจอคนคนนี้ นะคะ นะราศีธนูลัคนาธนูนะคะการอ่านทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแบบ ไม่รู้ดวงใครนะคะหมออ่านตามหน้าไพ่นะคะขอให้คุณหลุดพ้นจากความเชื่อเก่าๆหรือความเชื่อในหัวของคุณคุณต้องบอกตัวเองว่าสิ่งนั้นมันไม่จริงสิ่งนั้นคุณหลอกตัวเองเขาไม่ใช่เป็นเนื้อคู่ของฉันนะคะเขาเป็นวิบากกรรมเขาเป็นเจ้าเวรในกรรมที่ฉันใช้ให้เขาหมดไปแล้วและฉันจะเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าฉันจะกลับมามีความสุขกับตัวฉันเองต่อไปนี้ฉันจะพบเจอความรักขึ้นอยู่กับเหตุผลของความเป็นจริง นะคะบางสิ่งบางอย่างเขาก็ทำสิ่งไหนให้ฉันฉันจะกระทำสิ่งนั้นให้เขาแต่ถ้าเขาไม่ได้กระทำฉันจะไม่ทำสิ่งนะคะบางสิ่งบางอย่างที่เขายังไม่ได้ให้ตำแหน่งภรรยาหรือสามีฉันฉันจะไม่ทำสิ่งนั้นให้เขานะคะ นะคะโอเคนะชาวราศีธนูนะคะก็หมอแจนเป็นกำลังใจให้นะคะทั้งคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะคุณมีความสุขคุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่ดูดีและโดดเด่นแค่คุณเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณหลงทางไปนิดเดียวแต่ตอนนี้คุณกลับมาแล้ว นะคะคุณกลับมาแล้วเพราะว่า7ถ้วยกับ7ถ้วยกับ7 Chariot เนี่ยนะคะ7ถ้วยกับม้าศึกเนี่ยนะคะมันเป็น energy ของความเพ้อฝันในจินตนาการหรือ <coughs> Wheel of Fortune เนี่ยนะคะมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนเราหลงไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอย่างนี้นึกสภาพออกไหมเหมือนเราหลงไป เราไม่ได้อยู่ในวิทยาศาสตร์เราอยู่ในโลกแห่งความฝันความจินตนาการความเชื่อที่มันไม่ใช่ความจริงอ่ะนะคะให้คุณอ่ะลบทิ้งมันไปนะคะเพราะว่ามันทำให้คุณเสียใจของจริงคุณเจ็บปวดของจริงมันเหมือนเรากำลัง เขาเรียกอะไรอ่ะมันเหมือนแบบมิติทับซ้อนที่ทำให้เรารู้สึกไปเชื่ออะไรแบบนั้นได้ยังไงมันไม่มีเหตุและผลมันไม่มีหลักวิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้ที่มันรองรับเลยและมันทำให้เราเสียใจของจริงเจ็บจริงเล่นจริงเจ็บจริงนะมันเหมือนเล่นแบบหลอกๆแต่กูเจ็บจริงอ่ะ นะคะ นะก็นะเล่นจริงเจ็บจริงนะคะธนูนะคะแต่ในช่วงนี้หมอก็เป็นกำลังใจนะคะให้คุณหลุดออกมาจากห้วงฝันห้วงจินตนาการหรือความเชื่อถืออะไรเก่าๆเดิมๆที่มันทำให้เราเจ็บปวดอ่ะมันแปลว่าไม่จริงสิถูกไหมสิ่งดีสิ่งจริงหรือเนื้อคู่จริงหรืออะไรจริงมันจะไม่ทำให้เราเจ็บปวดถูกไหมคะเนี่ยคุณกระจ่างแหละกระจ่างในใจแหละคุณเข้าใจผิดอะไรบางอย่างไปบางครั้งความเชื่อหรือคนเก่าแก่ ที่เกิดมาก่อนเราอะได้หลอกลวงอะไรพวกเราไว้เยอะมากมายโดยที่เราอะ ไม่รู้เราโดนหลอกเราโดนสังคมหลอกเราโดนคนที่เกิดก่อนเรานั้นหลอกเราเกือบทุกเรื่อง คุณสังเกตดีๆสิว่าจริงไหมสิ่งที่หมอแจนพูดไปนะคะ ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องความรักทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้บางครั้งเราโดนหลอกมานะหลายเรื่อง <laughs> นะถ้าเราตื่นรู้เมื่อไหร่นะคะบางทีมันอาจจะไม่มีศาสนามันจะไม่มีความเชื่อมันจะเป็นศูนย์กลางของสากลว่าคิดด้วยเหตุและผล นะคะ คือแบบเราต้องวางทุกความเชื่อทิ้งหมอบอกให้ฟังไม่งั้นคุณจะเสียใจ นะคะโอเคนะธนูคลิปนี้หมอแจนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าใครคิดว่า คำตอบที่หมอแจนให้มาวันนี้บังเอิญคุณมาชมคลิปนี้แล้วคุณกำลังรู้สึกอยากเจอแสงสว่างอยากหาคำตอบนะคะ หมอแจนได้เป็นคนปลดล็อกให้ฉันเนี่ยก็สามารถบริจาคเงินเพื่อเอาไว้ทำบุญในการปฏิบัติธรรมในการกุศลอย่างเงี้ยต่อไปนะคะก็ อนุโมทนาธุบุญให้คุณได้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดหรือการพายเรือในอ่างในความคิดของเรานะเพราะมันเป็น8ดาบทำให้เราเนี่ยนะกระจ่าง นะคะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเราจะไม่ทนอยู่ใน8ดาบแล้วเราจะไม่เหน็บหนาวเราจะรู้สึกอบอุ่นหัวใจเพราะเรากลับมามีพลังงานที่ตัวเองมารักตัวเองสิ่งดีๆอะไรกำลังรอเราอยู่นะคะ นะจากนี้ไปเดี๋ยวค่อยดูดวงenergy สิ่งดีที่กำลังจะรอเดือนเมษายนเดี๋ยวหมอแจนจะทำให้เอาเป็นแบบธาตุแล้วกันนะคะจะขยายแบบราศีน่าจะไม่ทันเพราะมีหมอมีภารกิจเยอะคิวดูดวงด้วยคิวจัดเลขมงคลนะคะเยอะแล้วก็ เดือนนี้บวช20 กว่าวันมันแบบไม่ทันจริงๆเลยหมอขออภัยทำคลิปน้อยแบบครึ่งต่อครึ่งเลยอะนะคะแต่ก็พยายามแบบจะพยายามทำและแบบเอาสิ่งที่ดีหรือว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นหรือแนะนำไม่อยากให้ผิดพลาดไม่อยากให้เราเสียใจนานเพราะมันจะเสียเวลาเนี่ยดาวพฤหัสกำลังจะเดินดีและปีนี้และอีก2 ปีเนี่ยมันถึงคิวมันถึงคราวที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องได้พบเจอครูบาอาจารย์ได้พบเจอแสงสว่างโลกแห่งความฝันจินตนาการหรือโลกมายาที่เรารู้สึกหรือเชื่อเนี่ยมันไม่จริงเว้ยมันไม่ถูกต้องเราจะเจออะไรบางอย่างที่ให้เราตระหนักรู้อะเราตื่นรู้ที่มันเป็นแบบสากลจริงๆจับต้องได้ความรักที่เราจับต้องได้ที่มันเป็นแบบเงินที่มันเป็นแบบแต่งงานได้ไปดูหนังฟังเพลงกินข้าวได้มันไม่ใช่แค่จินตนาการว่าเรากับเขาไปทำอะไรกันแบบนี้ไม่มีแบบนั้นนะคะมันจะจบไปตอนนี้คุณต้องยอมจบสถานการณ์หรือยอมเจ็บปวดอะไรบางอย่างเพื่อเดอะซันมารอแล้วเห็นไหมคะ9เหรียญเนี่ยเราต้องอยู่โสดก่อนนะคะ เราไม่ได้ผิดนะที่เราโสดและเราก็ไม่ได้ผิดที่เรารู้สึกนั้นไปมันมีเหตุและปัจจัยอะไรบางอย่างที่เราจะต้องชดใช้ไปนะคะให้เราคิดซะว่าให้เราลืมอ่ะมันเหมือนเราอ่ะ เขาเรียกไงอ่ะต่อไปอ่ะเราถ้าเราจะเดินทางหรือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่หรือจะเจอผู้คนเราจะได้ระวังตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะเห็นไหมคะมีการเดินทางกำลังเกิดขึ้นนี่หรือโปรเจกต์ใหม่งานใหม่หรือใครบางคนที่กำลังรอคุณ The Sun อาจจะเป็นแสงสว่างอันใหม่ไม่ใช่คนนี้นะคะไม่ใช่คนเก่านี้คือคนใหม่เวอร์ชั่นใหม่อะไรสิ่งใหม่ที่จะดีต่อใจคุณนะคะให้คุณแบบรู้สึกว่าเพราะว่า The Sun เนี่ยมันเป็นอะไรก็ได้ที่แบบคุณรู้สึกแบบเฮ้ยเริ่มต้นใหม่รอยยิ้มใหม่สดใสเริ่มต้นใหม่กับตนเองได้เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ก็ได้หรืองานใหม่หรือท่องเที่ยวใหม่หรือคุณเข้าใจอะแสงสว่างมันกระจ่างในใจฉันฉันกลับมาอยู่กับตนเองได้อะพลังอำนาจแบบ แบบโล่งและหายจากความมืดมิดในหัวใจอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เอาละค่ะหมอแจนเป็นกำลังใจให้นะ แต่อย่าลืมว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคุณต้องฟังแล้วก็พิจารณาว่าสถานการณ์ที่คุณเจอมันเป็นแบบนี้ไหมถ้ามันไม่ได้เป็นแบบนี้เราก็อย่าเครียดหรือวิตกกังวลขอให้เราระวังไว้เท่านั้นนะคะไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่เสียเวลาไม่เสียโอกาสไม่เสียเงินบางถ้าเสียใจหรือเสียความรู้สึกอะมันต้องมีอยู่แล้วล่ะเพราะ3ดาบกับ8ดาบมันมานะคะ เอาละค่ะนะเป็นกำลังใจให้นะชาวธนูราศีธนูลัคนาธนูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยถ้าเรามีพลังงานตรงกันนะคะเดี๋ยวไว้รอคลิปที่เป็นแบบธาตุนะคะธาตุดินธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมว่าเดือนเมษายนสิ่งดีสิ่งใดจะรอคุณอยู่อาจจะเป็น The Sun อาจจะเป็นสิ่งอะไรก็ได้ที่จะตอบโจทย์ว่าอะไรนะรอคุณอยู่นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ